สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนการเพิ่มและเรียกใช้งาน A P I ขั้นพื้นฐาน อันดับแรกต้องนำ U R L ของ A P I ที่เตรียมไว้สำหรับเรียกใช้มาก่อน จากนั้นไปที่ปุ่ม Add แล้วตั้งชื่อสำหรับ A P I นี้ จากนั้นวาง U R L ที่คัดลอกมาลงไปในช่อง U R L ใส่พารามิเตอร์จาก A P I ของเราที่เราจะเรียกใช้พิมพ์ต่อหลังลิงก์ A P I โดยเริ่มด้วยเครื่องหมาย question mark ตามด้วยชื่อพารามิเตอร์ดังตัวอย่าง เลือก Method get จากนั้นกด Save เป็นการเสร็จสิ้นการเพิ่ม A P I เราจะนำ A P I ที่เพิ่มไว้ไปใช้ที่ Dialog ไปที่เมนู Dialog แล้วกด Add จากนั้นตั้งชื่อ Dialog ในโหนดนี้ที่ช่อง Command แรก ในตัวอย่างนี้จะเป็นคำสั่งที่เราจะให้ผู้ใช้พิมพ์ชื่อ จากนั้นให้เรากดสร้าง Condition และตรงส่วนนี้เราได้สร้างเงื่อนไขรับคำสั่งโดยใช้ประเภท regex ที่บังคับให้ผู้ใช้พิมพ์ตัวอักษรอะไรเข้ามาก็ได้ และในโหนดที่ สอง เราจะให้ A P I ยิงคำตอบออกมาจากพารามิเตอร์ที่จะเรียกใช้ เลือก A P I ที่เราได้สร้างไว้ จากนั้นพิมพ์จุดคั่นไว้ตามด้วยชื่อพารามิเตอร์สำหรับแสดงคำตอบที่ออกมาจากพารามิเตอร์นี้ ให้เราใส่เครื่องหมายตามตัวอย่างครอบ A P I ของเราไว้ด้วย จากนั้นกด Save เราจะสร้าง Intent ไว้เรียกใช้งานกัน เมื่อใส่ประโยคที่คาดว่าผู้ใช้จะพิมพ์เข้ามาแล้ว ให้กดไปที่ Bot Response แล้วกดที่ Existing Object แล้วเลือก Dialog ที่เราสร้างไว้ จากนั้นกด Save เรามาลองทดสอบ พิมพ์ข้อความที่เราตั้งไว้ลงไป จะเข้าไปตาม Dialog ที่เราสร้างไว้ พิมพ์ชื่อลงไปตามคำสั่ง ในตัวอย่างก็จะได้ผลลัพธ์ตามค่าที่ออกมาจากพารามิเตอร์ใน A P I ของเรา